สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปรีวิวก๋วยเตี๋ยววังชะโอนนะคะ อยู่ตรงข้ามหน้ามทรกันเลยค่ะ ถึงร้านแล้วนะคะ ร้านจะอยู่ตรงข้ามหน้ามทรประตูทางออกของมทรค่ะ เขามีเมนูให้เลือกมากมายหลายอย่างกันเลยทีเดียวเลยนะคะ ผักสดใหม่น่ารับประทานมากเลยค่ะ จะมีน้ำดื่มฟรีแล้วก็บริการตัวเองได้ตลอดเวลาเลยนะคะ กลิ่นก๋วยเตี๋ยวหอมมากเลยค่ะ พอได้ลองชิมแล้วนะคะ เส้นนุ่มพอดี หมูนุ่มด้วยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ใครสนใจแวะมาได้ตลอดเลยนะ เปิดให้เวลา 6 โมงถึงตี 4 ครึ่ง